สวัสดีครับคุณดูวันนี้มาแจกแผนเมเนเจอร์นะครับซีซั่นที่แปดนะ ซึ่งซีซั่นนี้ผมโดนไปหนักมากเจ็ดร้อยยี่สิบสองเกม คือแบบ เจ็ดวันเจ็ดคืนอะแทบช็อก เนี่ยเพิ่งขึ้นเลยตอนประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆมั้ง แผน B1 นะครับ ตอนแรกมันใช้เหมือนซีซั่นหกนะห้าสิบห้าสามหนึ่งหนึ่งนะแต่ซีซั่นนี้ผมนั่งดูแล้วนักเตะมันไม่ค่อยยิงครับมันส่งอย่างเดียวเลยผมก็เลยลดเหลือเล่นในกรอบเหลือหนึ่งพอนะ ถ้าของใครไม่ค่อยยิงอ่ะจากสามอ่ะก็เหลือหนึ่งก็ได้ครับ เหมือนเดิมครับ B หนึ่ง แล้วก็บัฟก็ ยิงไกลเหมือนเดิมครับ แล้วก็โค้ชก็เน้นยิงไกลเหมือนเดิมกระทิง เน้นยิงไกลกระทิงเหมือนเดิมโดนไปหนักจริงครับซีซั่นนี้ ใครที่กดแล้วแรงวนอ่ะก็สู้ๆนะครับ B หนึ่ง นะครับชื่อเหมือนชื่อช่องนะ โดนหนักจริงซีซั่นนี้ แทบช็อกอ่ะ ผมร้องไห้อ่ะ ยังดีครับที่ขึ้นมาแล้วมันไม่ต้องไปสู้กับ แบบไม่ต้องไปติดดาวม่วงอ่ะดาวม่วงดาวชมพูอ่ะขึ้นมาแล้วมันดาวดำเลย โอเคครับประมาณนี้นะซีซั่นแปดก็ใครที่กดอยู่ก็สู้ๆครับ แทบช็อก จริง